กับพ่อใหญ่ปันไหนเนาะพี่น้องเนาะคือหนองบันคอนะครับ กับพ่อได้ลงนึกจับนำกันทุกคนอยู่ดอกนะครับ แน่นปันไหนเพิ่นกันแย่กันลงได้นะครับคือ ก็มีน้ำใจเนาะพี่น้องเนาะ ขยับเอากันนะครับ หมายถึงว่าขยับเอากันแบ่งปันกันนะครับ เวลายามพี่น้อง ไปเยี่ยมเยียน นะครับผมเชื่ออยู่ว่าพี่น้องเขาบ่มีเฉพาะแต่จังหวัดต้องไล่ให้พี่น้องเขารับทราบนะครับกับ บ้านแห่งนี้นะครับ ถือว่าพี่น้องเขา ก็คงจะบ่ต่างความผิดหวังหรอกครับพี่น้องผมก็แวะบ้าน
สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุขคนครับ มื้อนี้มา พาพี่น้องมา ลงป่าบ้าน ดงบังครับ บ้านดงบังตำบลโนนทอง อำเภอกุดจับครับ อุดรธานีครับ มาครับพี่น้อง มามวนมาชมบรรยากาศ
น้ำประมาณตัวใดนอน้ำ
ลงแหจับปลานำกันครับมื้อนี้ครับ วันที่29ครับ29มีนาครับ
สุวรรณคูหาบอกเป็นติ๊กสีเหลืองๆห้องรองห้องรองเลย เป็นหลังมาใจผม ตัวเขาจะจำได้ตอนไหน
พี่น้องเซียนแหเซียนสะดุ้งเขาก็กำลัง
จักหน่อยเนาะพี่น้องมาถาม
กางสะดุ้งกางหยังลงไป ไว้ตั้งแล้วครับไว้โต๊ะไว้ตั้งครับ มาลุ้นกันว่าสิมีปลาบ่ครับพี่น้องมื้อนี้สิได้หน่อยได้หลายครับ
พี่น้องเฮานะครับตอนนี้ให้พี่น้องเฮาลงไปกลางนะครับ ไปกลางไปเสียบไปซะก่อน นะครับยับเอากันเด้อพี่น้องเด้อนะครับขอบพระคุณหลายๆพี่น้องเฮารักกันเก่า
ลงไปแล้ว
อันที่ว่าที่อะไรของกับพระท่านอภัยแล้วกันนะพี่น้องครับผมพระท่านได้เข้าพื้นที่แต่ว่ามันมีสองน้องนะพี่น้อง น้องหนึ่งถึงตัวไรน้องนี่ประมาณ6 ไร่เศษนะพี่น้องเนาะ6 ไร่เศษ ผมที่จะมาดูมา
เดี๋ยวมีหาของ
พี่น้องเขาว่างแล้วนะครับรักกันพี่น้องเขาไปยกออกมากันแบ่ง
โอ้ย ไม่ได้เฮ็ด
ขอจัดดีนะเด้อพี่น้องเด้อเอาไปดูคิดตอบก็ได้ดอกลง นะครับ ก็ได้ยกย่อน้ำดีน้ำนองนะครับแต่ว่ามาว่า อย่างหน่อยนะพี่น้องเนาะอย่างหน่อย น้องนี่นะครับเอาไว้นะพี่น้องด้วยกลางแล้วนะครับสมมติว่ารักกันกันได้เพราะลูกจะดูคิดนะครับพี่น้อง
เห็นแต่ผู้เดียว
ครับ
น้องโอนก็เห็น
ครับ
เต้นวงหนึ่งคือมาไทยเอาเนี่ย
ถ่ายว่าท่านพ่อ ครับ
น้องโอนก็เห็น
ใช่ครับ
กุ้งยังเนี่ย
ไป YouTube ช่องอิสาน บ้านนาโมงครับ
โอ้ ซื้อสั่งยัง
อิสาน บ้านนาโมงครับ
อิสาน บ้านนาโมง เห็น
นะครับวันที่3นะครับ ผมจะนะครับพอรอเวลาไปสวยเด้อ
ของเฮาลงหมดไปน่ะ
เข้าใจปาเองมาน้ำจัด ปลาบึกเป็น20 โลถอยนะครับ
ยกเทศมันครับพี่น้องว่ามันสิถือว่ายก วันนี้ลงครับยกเทศครับ โอ้ถือครับ
นี่คือรางวัลชมเชยเด้อพี่
หนองก็บ่ใหญ่หรอกครับพี่น้องมื้อนี้
นะครับน้องนั่น
6 ไร่ 6 ไร่เฉียดๆนี่แหละครับ
ก็ว่าได้ ฟังไหนก็ยกเลิกฟังไหนก็ยกเลิกเหลือแต่ป๋าเทพผู้เดียว
คนก็สิแน่นอยู่ครับมื้อนี้ ก็ได้ยับออกกันแล้วครับ
อีกน้องหนึ่งคือกระเปิดต้น
หนองน้อยครับพี่น้อง
นะครับ ไป พี่น้องเขาเลือกเอา นะครับพอได้นับแนวให้ดอกพี่น้องมากของไหนมากของเล็กของนี่พี่น้องจัดการกันเอาเอง หลายครับ หลังจากนั้นรายการของผมสำหรับกันนะครับ ตามธรรมชาติถ้าเขาเกิดจากหวยแสงนะครับผมอาจจะมาเลือกพี่น้องฟังทางเข้าอีกครั้งหนึ่งก็ได้ นะครับตรงกระดิ่งเนาะ
ว่าขอบสารได้ไหมยังปานเขาขายแตงโมได้ไหมยัง
เวลาผมไปบอกไปแล้วนะครับ
<laughs>
น้อง
กับผู้ประกาศประชาชนไปว่าของประจุค่าบัตรจังหนึ่งจะให้ได้ยินนะพี่น้องเนาะ
ยูทูบเบอร์บ่เอาบ่ขายแตงโมเห็นบ่เขาเห็นเขาขายแตงโมน่ะ
นะครับตามที่ประกาศเข้า
ใส่บิกินี่น่ะ
นะครับ
เอาขอบสายจังบาได้ไหมยัง
ทางผู้จัดเดี๋ยวเพิ่นก็ลงไปเตรียมสถาน
คือสิดังแท้ติ
สิบ่ดังไปยังบ่
ที่
ครับ
นะครับ ผิดครั้งหนึ่งเข้าอภัยให้กันนะครับ
มีปลาครับพี่น้องปลาสวายน้อยครับ ยกเทศเบิ่งซื่อๆดอกครับพี่น้อง
ผู้ที่ เคยใช้วาจานะครับที่บ่เหมาะ
นวลจันทร์หน่อยพ่อ
นนจันน้อย
สมก็ขอโทษนะครับ ร้อยครับนะครับขอบคุณกับคุณพี่น้องหลายๆนะครับ เอา ผู้ใดมีสะดุ้งมาขายนะครับผู้ใดมีสะดุ้งก็นำมาขายด้วยพี่น้องด้วยนะครับนำมาขายเพื่ออยากได้สะดุ้งนะครับ เอามา ครับผมครับผม ในหมู่บ้านเอาดีเว้ย นะครับ มีพี่น้องเพิ่นมาให้ผมประชาสัมพันธ์ชัดเจนแล้วล่ะคงจะเป็นผู้นำแม่นบ่เมื่อกี้นี่ผมก็บ่รู้กับประธานอภัยเด้ออาจจะเป็นผู้ใหญ่บ้านอบต
ปลาเทพครับ
นะครับ
จ้ามัน
ได้ลงแล้วบ่ครับแม่
จ้า จ้าได้ลงละจ้า
ลงใส่ครับ
อันได้มองว่างให้
ลงแกนะจ้า
ครับครับมันๆครับ
จักมองนะเด้อ
จ้า
ได้ตัวใหญ่ครับครับผม
จ้าจ้า
ว่า เอา
สวัสดีครับแม่ มาคือเก่า
<laughs> แม่บ้านผู้ใด
ครับ
ลูกนี่จะใส่น่ะ
ผมอยู่สุวรรณคูหาพุ่นนะครับ
บ่แม่นว่าลูกมองอยู่
โอ้พุ่นนะครับมุ่งพุ่นนะจักที่ว่างบ่
ตอนนี้พ่อกำลังล่องสะดุ้งมันตั้งกันอยู่
ครับ
มือนั้นได้หลายบ่ลูก มันได้4 กิโลครึ่งแม่ลูก ปลาตัวนั้น
อาจารย์จะพี่บอกแม่มื้อนี่
จ้าถอยหน้าถอยหลังมันปักบาดมือเจ้า
ครับ
ถ้ามันดีเขาก็แถมให้เจ้าดอก
ครับครับผม
จะนั่งบ่ต้องมองมัน
ขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามให้ครับ ครับผม
คักจะดอกอย่างคุณยา
ครับ
ขาสะดุ้งคันมันดีเขาก็แถมให้ดอกมึงสอยหน้าสอยหลังระวังบาดมือ
สวัสดีครับ
ลงข้างใน
โอ้เซียนใหญ่เฮาก็มาครับ
เฮ้ย
มาเส้นใหญ่แล้ว
ไงแล้ว
เส้นใหญ่เสียปลาใหญ่เด้อมื้อน่ะ
ไงกับบ้านละ
เอาปลาใหญ่อ๋อได้ของใหญ่ๆค่าของใหญ่
ของใหญ่มาขาของใหญ่มื้อนี้
นะ
เอาขึ้นไปสร้างเด้อมีรางวัลปลาใหญ่
มีรางวัลปลาใหญ่พร้อมบ่
ไป ได้พูดบอก
บ่คัน <laughs> พุ่นละทั้งพุ่นละคันได้
ว่าบอนึกว่าเจ้าของงานทูบเบอร์นะสินั่นน่ะ
เอาเสียเอาอยู่เสียเอาอยู่เสียไปชิงน้ำหมูอยู่มื้อนี่
บ่ แต่ว่าอันใดทางใด
พูดน่ะ มุมพุ่นอ่ะ
มือดงบังบ่
ดงบังลงแล้วเด้
มือเนี่ยดงบัง
โอ้ดงบังอัน
ไปน้ำล้นเด้ปลาน้อยเด้บ่ไปบ่
ลงมามันต้องมัน
บ่
ฮะ ปลายังเดียวนั่นไปว่าบ้านผืน
มันผือสิไปอยู่บ้านคอก
บ่มื้อนั้นที่ได้บอกนะมื้อนั้น ไล่สดป่ะครับ
บ่มื้อนี้บ่มื้อนี้บ่สอน
ช่อง YouTube ครับ ลง YouTube
บ่มื้อนี้บ่
พูดเอาถือปลาน่ะ
บ่ห่างใส่ไม่ใส่
เป็นดงๆอยู่ปะนะ
มาดีสวัสดีแม่
พ่ออีกแล้ว
น้ำน้อยบ่
บ่แม่นทำน้อยอันนี้
อิสาน บ้านนาโมงครับ
อิสาน บ้านนาโมง
ครับ
เมื่อนั้นพ่อกันอยู่บ้านทุ่งปงน่ะ
ครับ
คือมาถือวัน
หนาววะครับหนาววะ
พี่ เอาพ่อมาพี่ดูดิพี่เบิ้งเสีย
โอ้คนท้องกันนะ ท้อง3 เดือนแล้ว
นากลางสู้สู้นะ
อันพี่ใกล้คลอดแล้วพี่ใกล้คลอดแล้ว
กันนี่ใกล้คลอดแล้ว มาไกลปะครับเนี่ย
ว่านั่นเอาเพื่อนหน้ากาก
โอ้มอๆกันแล้วผมก็อยู่สุวรรณ
เฮ้ยมันก็ทางเดียวกันเจ้าอยู่สุวรรณบ่เจ้าอยู่บ้านไหน
ครับ บ้านนาโมง
บ้านนี้เจ้ารู้จักใครบ้าง แถวนี้ก็อยู่พี่ละอยู่ที่มันน้องเจ้ากับผู้เจ้า
ว่า
มันต้องมาฆ่าไหม
โอ้
เอาทุกนี้มาล่าล้างมันนี่
ลง YouTube ด้วยเนี่ย ลง YouTube ด้วยเนี่ยเขาเบิ่งให้เนี่ย
ครับครับครับ
ช่องอิสาน บ้านนาโมงชื่อช่อง
ลงไปแล้วเห็นอยู่
เป็นจังไดบ้างความโฆษณา มันตรงกันบ่ นะครับยามนั้นป่าแม่ต่อแม่ ถ้าบ่มีป่าผมซื้อตั้งคืนทั้งไร่ผมไม่เห็น ผมโอนเงินมาให้ต้องมีรับประกันปลาให้ผมบ่มีปลาผมจังซื้อ อยู่ไสนอกบ้าน
ตำบักหุ่งตำบักหุ่ง
เอาเป็นแต่แซ่บใช่ปะ
มามาออมหอยกับนี่ ออมหอย ออมหอยกับนี่
คณะกรรมการเนาะแบบ
โอ้ได้ยังกินแล้วพ่อ โอ้กินของกับปลาก็ครับหาปลาเนาะ
ป่าวัดได้ตรวจปานไหน
ลงตังลงสะดุ้งแล้วก็หากินเขาครับเตรียมตัว ครับ เอามันๆเด้อพ่อเด้อ
วางกันล่ะ
เอาตัวใหญ่ๆ <laughs> ตัวน้อยก็เอากันละ ถือกเอาเบิด
ถ้าแต่ดุ้งเอามันเหมือนนั่น
<laughs> แล้วพ่อ โอ้
นี่ละ
ครับ
เอาหาบังจอดมาแล้วกันนะพี่น้องเด้อ
เอามันๆครับ
โอ้ยสมพรปากนะ
ตัวใหญ่
แต่ว่า ป่านนี้คือว่าบ่เห็นบ่ยกขึ้นมา
ตัวน้อย ครับตัว
มีอยู่บ่
มี มัน4 ตัวโล
แต่ว่าไปกินมีอยู่หลายอยู่
ที่มาเมื่อกี้นะครับมาใหม่ๆเนี่ย หาของโลก
วันที่450แล้วยายเด้อป่าเป็นป่าธรรมชาติ
กรรมการมาครับเนี่ย
มาเถอะเป็นคนมาบอก
เอาคือมาให้หมวกคือมัวคือให้แล้วมัด
บ่หนูโฆษณาต่ออีก
บ้านล่อๆรถนี่ละก่อน
เอาครับ พี่น้องเสี้ยนแหเสี้ยนสะดุ้งเฮาก็กำลังทยอยลงไปครับ ลงไปรอเวลาครับพี่น้อง ยายรักกำลังลงไปครับ ครับ
โดนในโครงการ เพิ่นอยู่ใน นะครับเพิ่นชื่อแล้วเพิ่นชื่อหาบัตรตาเป็นพยานอยู่
แห
ทิศตะวันตกนี่ครับนี่ ละหูคนจึงปึงอยู่ป่าที่มาไปหัวคนเขา บ่ได้กินกูดอกมองนี่บ่มีคนที่มาว่าบอก เอามาลงเลยครับพี่น้อง อย่ามาใกล้ ยิ้มนี่กับพ่อนี่คือโลกกันเลยยิ้มนี่เจหมันหัว คือเพราะว่าแก่ฝาคือว่ายิ้มบ่ได้ เอาผู้ใดมาถึงนะครับเอาตั้งมาลงนะครับยิ้มนี่ก็ลงได้ เชิญคุณพ่อผู้ใหญ่นะครับพ่อผู้ใหญ่มาเด้อ นะครับได้เวลาแล้ว นะครับเอาบัตรมาขายให้เพิ่นแล้วก็นะครับ ให้กับคุณพ่อผู้ใหญ่มากิน เฮ้ยพ่อเอาดิ พ่อเอานั่นนึง
ครับทางผู้ใดได้ปลาตัวแรกในประมูลนะครับ ผมจะให้รางวัลนะ ตัวแรกนะครับของมือนี้นะครับตัวแรกของมือนี้นะครับให้เมารางวัลอยู่ที่เลยนะครับ5 กิโลขึ้นไปนะ5 กิโลขึ้นไปให้รางวัลนะครับให้มาเอาอยู่ที่กองอำนวยการ
ใจเย็นใจเย็น
หนึ่งแล้วครับหนึ่งแล้ว
สอง
สอง
สาม
อ้าวเริ่มเริ่มครับบัดนี้พี่น้อง
โอ้ตายฮะ โอ้ย ข้าจะซื้อลูกชิ้น เอาอะไรมาตะพี่แล้วหน่อย ปลากำลังเลียนหาหมองไปแล้ว
ปลาตื้นแล่นเขาฟังละ
เอารุ่นเบิ่งแหด้วย
ครับอันเกิน5 กิโลขึ้นไปนะครับ4 กิโลก็เอานะครับ4 กิโล
นะครับติด โอ้หลายครับหลาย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 พี่น้องหลาย
บ่สะเมียนมือ ทันเทิงสะเมียนแล้ว
ภายในช่วง5 นาทีช่วงนี้ก่อนจะนายก
ว่างเปล่า
กลับบ้านนะ
5 นาที
พุ่นกระถือครับพี่น้องพุ่นอ่ะโอ้ยครับ
นะครับ รางวัลพิเศษนะครับรางวัลพิเศษ5 กิโลครับขึ้นไปเอ้า
เอา
ช่วงนี้โอ้
ห้าวขึ้นมาเบิ่งด้วยแฮ
นะครับ
เป็นไง
มิดซีเรียส
ฮะคือสิมิด
โอ้ยตัวใหญ่ป่าเนี่ย นะครับ
ตึกวะ
เอาไม่ผิดหวังแล้วมันเนี่ยกลับบ้านห้อง
อ๋อว่างเปล่าครับ
เอาไปเรื่อยๆ
โอ้พุ่นนะครับพี่น้องดิ้นตามพี่พุ่นนะครับ
นะครับ เอาไปเรื่อยๆนะครับ
ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่
ป่ากำลัง
นะครับ
มั่งอยู่ดินะครับป่าประธานแลน นะครับ ให้ทั้งประธานเป็นได้ว่า
เรียบร้อยครับ
กลางบ้านเด้อพี่น้อง
คุณทางนี้ครับ
ตะวันออกบ้าน
ถือครับ
ตรงเป็นร้านบ้านพี่น้อง ครับเลยวัดไปน้อยนึงพี่น้องนะครับเที่ยวกับทางคอนกรีตนะครับมาเชิญพี่น้องได้พี่น้องเด้ออันพี่น้องมาถึงฟังเสียงนะครับ เอาปลาตัวแรกนะครับในยกรางวัลพิเศษไปเจอ
เรียบร้อยครับ
เอาพี่น้องขึ้นมา
ยกกันสนั่นเลยครับพี่น้องโอ้ยครับ
ผมมาอยู่น้ำผม
นะครับเต้นเด้งๆครับ
อามายังลงได้พี่น้องยังลงได้นะครับปลาเยอะแยะนะครับตั้งแต่นายกเอาแล้ว เด็กไปหอดไปถามกับพระพุทธปลาอยู่นี่ผมฟังแล้วนะครับ
นะครับขึ้นได้ครับ
ไปแล้วของต่อนะเขาว่าเฮีย
สบายครับ
ปลาแล้ว
ลืมตัวดาหากิโลมีพวกกิน ปลาเบือกน่ะมีหอดพวกกิน60 บาท เพราะว่ามีปลา
สองตัวครับสองตัวครับ จวดจวดอยู่ครับ ติดสองตัวเลยครับสะดุ้งด่างนี่ครับ
10 กิโล
นะครับ ปลาจีนครับปลาจีนปลาจีนโอ้ ประมาณ2 โลครับพี่น้อง
ขึ้นฟังกับว่า อยู่บ้านน้องมาเด้อพี่เด้อมาเด้อ
สะดุ้งฟังครับสะดุ้งทางถือกันครับพี่น้อง
นี่แหละยุทธศาสตร์วางขางบ้านป่าได้
ลงป่าบ้านหนองบางนะครับมื้อนี้ครับ
นี่แหละครับพี่น้องเดินทางมานะครับ
มาดูติดตามกันครับพี่น้อง ครับ โอ้ยครับมึงเต้นครับ มึงสะดุ้งฟังครับพี่น้อง ดูนะครับ ดูนะครับโอ้เต้นโอ้โหสองตัวครับสองตัว เอาตักตักตัก ตักซอยกันครับตักซอยกัน
ได้แล้ว
เอาให้อยู่ให้อยู่ได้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 
5 กิโลแรก
ได้ครับได้
นะครับได้ใจแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับตัวนึงแล้วครับ
รางวัลพิเศษนะ อันนี้เป็นรางวัลพิเศษนะครับสำหรับ
เรียบร้อยสองตัว เข้ากระสังแล้วครับ
นะครับเพราะฉะนั้นมื้อนี้ก็ เป็นรางวัลพิเศษสำหรับผู้ที่ได้ปลาตัวใหญ่นะครับ
บอถือครับมึงแหกฟังครับ
ก็ได้ถามมาบ้านอย่างว่าป้า
คุณครับพี่น้องโอ้แห่ฟังแห่ฟังก็ถือครับ
บ้าน
มันครับมัน
อยู่บ้านนครหานี่ว่าครับ
โอ้
ไทยกุ้งได้ไทยกุ้งเนี่ย
คุณนะครับ จระเม็ดก็ได้ครับ
แต่ละเม็ด
ปลาจีน
ได้แต่ละเม็ด
อันน้ำมองได้ปะเนี่ย โอ้ปลาจีน สี่ตัวนึง
ได้นั่งเลยน้อย
นี่ครับอีกเจ้าหนึงครับ
ผมเฮียที่มีแต่ตัวหน่อย
ได้ปลาที่กัน
นะครับ
ได้ฮอตกุ้ง
กุ้งก็มีครับ
ได้ฮอตกุ้ง
ครับไปขายพระท่านตัวละ100พี่น้องเสี้ยนแหเสี้ยนสะดุ้งเขาก็กำลังเริ่มขึ้นแล้วครับ ขึ้นแปะเบิดแล้วล่ะครับพี่น้อง
เปิ้ลจองแล้วแม่
นะครับได้
เอากลางกันดิ
หลุด
กุ้งไงครับ เข้าแขนเลย
ครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนครับ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
เมียกับลูกพอดี